You're going in blind.
Weapons free, let's go.
ตอนเล่น เฮ้ย เรียบร้อย
มันเริ่มใหม่แล้ว
มาเถอะ
Boom.
ชิบหายแล้วไปหมดแล้ว กูสวางมายังดี
โอ้
แคปไหมล่ะ
เดี๋ยวก็ไปกระตุกอันนี้นะเอาบาสุก้ายัดที่ไหน
กด B ไม่ได้ด้วยนะ
เอาบาสุก้ายิงทีที่หายหมดตีหายหมดฝูง
ปาระเบิดไฟกันนะกูว่าน่าจะตายยกแก๊งอะ
จะได้หมดหรือเปล่า
หวังว่าแถวนี้จะไม่มีใครนะ นี่ไง ไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเอากูลงได้หรอก
ตกใจ
กูวางกับดักไว้
ลูกซองว่ะ ใครอยู่ข้างล่างวะ
กูเองไง
เออมามันดักอย่าขึ้นอย่าขึ้น
Boom.
มันทำลายระเบิดกูไอ้ นี่
ดัก
อ้าวไฟตัวเองตาย
What the hell?
เฮ้ย มันยิงเท้ากูมันยิงเท้ากู
อยู่ในตู้ไอ้ตัด
5 minutes later.
skill อะฮือ skill เป็นไงล่ะ skill โอ้โห
ไม่เคยเล่นอ่ะ
โอ้โหมึงเยอะขนาดนี้
ครั้งแรกเลยนะ
เอาไปกิน นี่ ไอ้อาร์มพี่เปียกดีมากเลย
ระเบิดแขน
เก็บไปหนึ่ง เอา กูอ้อมมาใช่ไหม ถึงตีนวะ
มีคนวิ่งตรง
ใช่กูเห็นแล้ว ตรงนี้ ไม่ใช่
มึงกับกูคนละมุมเลยทำมึงกับกูคนละมุมเลยคนละฝั่ง
โอ้ย
เฮ้ยตรงกูวะ มันนี่มันทำมึง
Boom.
เออ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ถ้ากูปาระเบิดไฟตรงเนี้ยจะเป็นไรไหมวะ
ไม่เป็นตัวเราเองไม่เป็นไร
ตายห่าหมดเลย
มันมองทะลุระเบิดควันมาบอก
ไม่ได้ ไม่รู้ ยูถอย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  กูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ย สักตัววะสักตัวสักตัวสักตัวขออีกตัวนึงไม่ทัน เฮ้ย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 นี่ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเนี่ยตามที่เซอร์ เอา
เหี้ยลูกสองเดียว
ตูม
สู้
ตูม อีกลูกนึง
ใครวะ
ตูม
ยังไม่หมดยังไม่หมด ดูมาให้มันเต็มเลยเฮีย ระเบิดอะเต็มเลย
โอ้ยกูก็อยากช่วยนะ อย่างเลย
ไอ้เหี้ยมันมีที่กันระเบิด
มีเด้ไอตัวโล่โล่วาง
เนี่ยมันกันระเบิดเพื่อน แต่มันปามาทีแม่งไปทั้งเดียว
มันปามาแล้วก็ปากลับไปดิวะ
โอ้แม่งเยอะดิปากลับไงแบบ
เออ
ว้า
เนี่ยกูช่วยปลาให้อยู่เนี่ย เอ้ยข้างล่างไม่มีเครื่องเล่นไว้นี่หว่า ขอลองใช้หน่อยแล้วกัน จะมีใครโผล่มาไหม ทำไมกูยิงไม่ใครทุยกูยิงใครไม่ได้เลย
5 minutes later.
ไปยิงซะกำแพงหายไปเลยไอ้เหี้ย มันยิงกันไปกระตุกหน้าเอาระเบิดลง
กูยิงใครไม่รู้กูยิงใครไม่รู้ กูกาดไปก่อนกูไม่สนแล้ว เอาดิ ดีจังที่แถวนี้มีที่เติมกระสุน
เดือดจัด ตอนนี้มันเดือดจริง
ด่านมันเล็กก็เจอกันง่ายเลย เอาสิโผล่มาดิโผล่มาโผล่มา โผล่มา ไหนวะ
ใครมันเล่นสไนวะไอ้เหี้ยตัดไปดอยอยู่ใต้ถุนบ้าน ตรงที่วางใช่ปะ ระวัง
ไม่เห็นแล้วกูใช้ไอ้นี่สโคปอินฟราเรด
ไม่มี ที่ด่านเล็กขนาดนี้ไม่สไนได้ไง ไม่มีคนจะไปบ้านเรา
ไม่เป็นไร จะมีคนจะมาหาเราละ
จะไปมันมีคนจะไปบ้านเอ
มีคนใกล้มาหาเราแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ไงเจอละ เอ้ยไม่ตายไม่ตาย อยู่นี่ อยู่นี่มันช่วยเพื่อน กูอยากลงระเบิดมานานแล้ว เออได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ เอ้ายิงปืนเอ้ยยิงปืนเลยยิงตูดเพื่อนตัวเอง ต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นต้นไม้
ใช่คนวะ เอ้ยยิงรถชิบหายแล้ว
เรียบร้อย ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยไม่หัวเหี้ย
เอ้ยเอ้ยข้ามหัวมันข้ามหัว เอ้ยชนชน
ไหนวะ
นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูปืนที่ไม่เล่นเฮ้ยมีอีกเท่าไหร่วะ
เนี่ยนี่ป่ะนี่ป่ะนี่
ไอ้เหี้ย ยอด